เอาสักสองทัพพีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำกุ๊ยช่ายทอดง่ายๆแบบสูตรทอดน้ำนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยไม่ต่างจากเอาไปนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ เพื่อนบ้านเขาปลูกใบกู๋ช่ายนะคะ ให้มาแยะมากเลย นี่ก็คือส่วนหนึ่งประมาณครึ่งโลนะคะ แม่ครัวก็เด็ดใบเหี่ยวๆ แล้วก็ เอามาล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดบริเวณส่วนหัวออกไปนะคะ ใช้แต่ตรงบริเวณใบ แล้วเราก็ซอย ให้เป็น ไซส์ขนาดสัก ไม่ถึงหนึ่งเซนนะคะ สั้นๆ หั่นเสร็จแล้วเราจะใส่ เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งช้อนชา แล้วคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ เราจะดับกลิ่นเหม็น เขียวของผัก แล้วก็การ ใส่เกลือกับเบกกิ้งโซดาเนี่ย เวลาเราทำให้กุ๊ยช่ายมันสุกอะ สีมันจะยังเขียวสดอยู่นะคะ คลุกให้ทั่วเลยค่ะ คลุกทั่วแล้วนะคะ เราจะล้างน้ำ ล้างเสร็จแล้วก็กรอง น้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งค่ะ ล้างสักสองน้ำนะคะ น้ำที่สองค่ะ แล้วเราจะ พักให้ผักสะเด็ดน้ำนะคะ ส่วนผสมของแป้งทำขนมกุ๊ยช่ายนะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน เติมน้ำลงไปนะคะ ค่อยๆเติม พริกไทย เกลือ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แป้งละลายแล้วใส่ใบกุ๊ยช่ายลงไปเลยค่ะ คนให้เข้าเนื้อกันนะคะ เราจะมาทำสูตรน้ำจิ้มแบบทำในปริมาณที่น้อยนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเอาน้ำอุ่นนะคะ หนึ่งถ้วยเล็กๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำอุ่นทำให้น้ำตาลละลายง่ายนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำ พริก พริกขี้หนูตำนะคะ แค่นี้ก็จะได้น้ำจิ้มง่ายๆแล้วค่ะ ละลายน้ำตาลให้เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเอามาทอดน้ำนะคะ เราจะใส่น้ำมันเล็กน้อยลงไปในกระทะทรงแบนนะคะ ยิ่งเป็นกระทะเทฟลอนยิ่งดีเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปหน่อย น้ำร้อนแล้วใส่แป้งกุยช่ายลงไป เอาสักสองทัพพีนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ ไฟกลางๆนะคะ อบแป้งได้สักพักนะคะ เราก็จะค่อยๆเติมน้ำลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ เล็กน้อย แป้งเริ่มสุกด้านล่างจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็จะกลับแป้งเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มันอาจจะขาดหรือว่าหักไปเพราะว่ามันเป็นเนื้อแป้งที่ยังนิ่มอยู่ เราก็กลับด้านแป้งไปก่อน เพราะว่าเราจะให้แป้งอีกฝั่งหนึ่งสุกด้วยนะคะ กลับด้านแป้งแล้วเราก็เติมน้ำหน่อยนะคะ เติมไปรอบๆเลยค่ะ เพราะว่ามันต้องต้มด้วยน้ำนั่นเอง อบอีกสักครู่ค่ะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ แล้วก็แป้งก็เริ่มจะสุกทั้งสองด้าน เราก็กลับด้านไปมาจนกว่าแป้งมันจะสุกเสมอกันก่อนนะคะ แป้งสุกเสมอกันแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันอีกเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มไฟนะคะ ทอดให้กรอบนอกนุ่มในเลยค่ะ แป้งเริ่มจับตัวเป็นแผ่นเดียวกันแล้วนะคะ แล้วก็ทอดให้กรอบเลยค่ะทอดจนเกรียมอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวไปหั่นยกเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เราใช้ผักกุยช่ายแค่ครึ่งโลนะคะ ได้เยอะเลย อันนี้พร้อมทานแล้ว ส่วนอันนี้เอาเก็บไว้นะคะ อยากเอามาทานก็เอามาทอดให้กรอบนะคะ หน้าตาดีนะคะ กรอบนอกนุ่มใน จิ้มน้ำจิ้มที่ทำเองง่ายๆนะคะ แม่ครัวขอชิมหน่อยค่ะ อือหือ อร่อยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ